เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะ มื้อนี้เปิดกล้องด้วยเปาะเปี๊ยะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีอีกหนึ่งเคล็ดลับนะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อเพื่อนๆ ผู้ใดมักเนาะจ๊ะ ลองเฮ็ดให้แฟนเบิ่งเด้อจ้ะ ทานเบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้เป็นเปาะเปี๊ยะกุ้งนะคะเพื่อนๆ กุ้งกับหมูจ้ะ ผัดแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีเส้นเนาะจ้ะ มีแครอท แล้วก็มีกะหล่ำ แล้วก็มีถั่วงอกเนาะจ้ะเพื่อนๆ ผัดเสร็จเรียบร้อย รอให้เพิ่นเย็นก่อนเด้อจ้ะ จั่งสิห่อนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งที่น้ำจะเสริมเข้าไปจ้ะเพื่อนๆ คือน้ำลองเฮ็ดกินแล้วเฟินมากจ้ะเพื่อนๆ แซ่บนะคะ อันนี้เป็นกล้วยหอมเนาะจ้ะ ลองเอามาห่อเด้อค่ะเพื่อนๆ ห่อใส่แผ่นเปาะเปี๊ยะ น้ำยังบ่ทันได้ห่อนะคะ แผ่นเปาะเปี๊ยะเอาออกมาแล้วก็ใส่ผ้าคลุมไว้จ้ะเพื่อนๆ สิบ่ให้เพิ่นเป็นฟองอากาศ เวลาทอดมันจั่งสิบ่เป็นฟองอากาศจ้ะ ทอดแล้วก็ สามีไผมักกิน ทานกับกาแฟนะคะ ทานคู่เป็นของหวานนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งหรือบ่ซั้นก็ไอ้ช็อกโกแลตที่เป็นรสชาติออกหวานๆ นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ผู้มักนะคะ อันนี้น้ำใส่กล้วยอยู่สองหน่วยเด้อจ้ะเพื่อนๆ น้ำจะหั่นให้เป็นหน่วยหนึ่งได้ประมาณสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมาห่อกับเปาะเปี๊ยะนี่จ้ะ แผ่นที่น้ำซื้อมาทั้งหมด แพ็คนี้มีอยู่ 30 นะคะ เป็นแผ่นใหญ่จ้ะ จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมารับชมรับฟังในคลิปจ้ะเพื่อนๆ ห่อแล้วออกมามันจะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ น้ำลองเฮ็ดกินเบิ่งนะคะ คือแบบรสชาติแซ่บนะคะ แล้วก็กล้วยหอมนี่ก็มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ ผู้ใดบ่มักใส่น้ำผึ้งก็บ่ต้องใส่เนาะจ้ะ กินแบบสดๆ นะคะ กัดเข้าไปละมุนในปาก แล้วก็กลิ่นหอมของกล้วยหอมทองจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ทอดไปนำ เว้าไปนำเนาะจ้ะ เฮ็ดเมนูนี้ยามใดก็ ที่น้ำเคยลงที่ผ่านมาเนาะจ้ะ ตอนย่าลาวยังอยู่นะคะ เมนูนี้ย่าเพิ่นมักมักเลยจ้ะ ยามน้ำเฮ็ดแล้วเพิ่นจะมักมาห่อซอยนะคะ แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ได้อยู่นำแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นไปสบายแล้ว เป็นเปาะเปี๊ยะทอดไส้ทะลักเลยจ้ะ ใหญ่ๆ เฮ็ดกินเองในบ้านจ้ะเพื่อนๆ บ่ได้มีพิธีรีตองอิหยังมากมายเนาะจ้ะ แล้วก็ที่น้ำเสริมก็คือนี่ล่ะค่ะ อันนี้น้ำแยกออกนะคะ ทอดแล้ว อันนี้เป็นกล้วยเนาะจ้ะ กล้วยหอมทอง ห่อแผ่นเปาะเปี๊ยะนะคะ ทานเป็นอาหาร เฮ็ดเป็นของหวานจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เปาะเปี๊ยะ โอ้ย ตกใจหมดจ้ะ บางหนึ่งหั่น เพราะว่ายามน้ำเฮ็ด อันนี้เป็นเรื่องเล่าเด้อจ้ะเพื่อนๆ น้ำเฮ็ดยามใด น้ำจะมีแต่ว่าย่าลาวอยากกินเนาะจ้ะ แม่ย่าขอมานะคะ แต่ว่ามื้อนี้น้ำเฮ็ด หลังจากที่ลาวเสียไป เดือนนี้เดือนพฤษภาเนาะจ้ะ เป็นวันที่ 25 พฤษภานะคะ ย่าลาวจากไปได้ประมาณเกือบ 3 เดือนจ้ะเพื่อนๆ บ่เต็ม 3 ปานใดนะคะ เพราะว่าน้ำกลับเมืองไทยไป 2 เดือนจ้ะ แล้วก็ตอนน้ำเฮ็ด เป็นเรื่องเล่าเลยจ้ะเพื่อนๆ น้ำเว้าถึงลาวเนาะจ้ะ โอ้ย เมื่อกี้น้ำเอาโทรศัพท์จับมาแล้ว มันหล่นมือนะคะเพื่อนๆ ทั้งๆ ที่น้ำบ่ได้สั่นบ่ได้อิหยังเด้อจ้ะ มาเด้อย่า คุณย่าเอ้ย มากินนำกันจ้ะ เป็นเมนูที่ลาวมักนะคะ เพราะว่าเฮ็ดยามใด ลาวมาซอยน้ำ ตอนลาวเฮ็ดได้เนาะจ้ะ น้ำจะเอาลงไปข้างล่างให้ลาวซอยห่อนะคะ ทั้งหมดนี่เป็นเปาะเปี๊ยะที่เพื่อนๆ เห็นอยู่นี่ในจาน น้ำแยกเอาไว้เป็นห่อกล้วยหอมทองเด้อจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นไส้เปาะเปี๊ยะรสชาติแบบบ้านเฮานะคะเพื่อนๆ น้ำทอดเทื่อเดียวเลยจ้ะ แล้วก็จะแบ่งไปให้ จะถามแฟนนะคะ จะให้เพิ่นเอาไปให้เพื่อนบ้านจ้ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ทั้งหมดนี้น้ำซื้อเป็นแพ็คเปาะเปี๊ยะสำเร็จรูปเด้อจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ 30 แผ่นจ้ะ บ่ได้เอา 50 แผ่นคือตอนนั้นนะคะ เพราะว่าย่าบ่อยู่ปู่บ่อยู่เนาะจ้ะ ก็เฮ็ดลดลงจ้ะ แต่ก็มันมีอยู่ส่ำนี้ค่ะ มี 50 แผ่น แล้วก็ 30 แผ่น น้ำเลยเลือกเอา 30 แผ่นนะคะ ไส้ทะลักออกมาเลยจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดกินเองในครอบครัวจ้ะเพื่อนๆ ง่ายๆ เวลาทอดก็คือ อันนี้ตามจริงน้ำทอดน่ะ มันบ่ได้แตกจั่งซี้เด้อค่ะ เมื่อกี้ที่น้ำบอกน้ำถือมาแล้ว มันหล่นลงจ้ะ ก็เลยมันก็เป็นแหว่งๆ จั่งซี้จ้ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ น้ำจิ้มก็คือน้ำจะใส่น้ำจิ้มสำเร็จเป็นขวดจ้ะเพื่อนๆ มาจากกินเปาะเปี๊ยะสดโฮมเมดจ้ะเพื่อนๆ อยู่เมืองนอกก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ อยากกินอิหยังต้องทำเองนะคะ อันนี้เป็นเมนูผู้ใดเฮ็ดขายเนาะจ้ะเพื่อนๆ ลองเบิ่งนะคะ โดยส่วนตัวน้ำเฮ็ดกลับมาหม่องนี้คือเป็นกล้วยเนาะจ้ะ เฮ็ดลองเบิ่งแล้วรู้สึกว่าแซ่บจ้ะเพื่อนๆ กรอบแล้วก็กัดถืกกล้วยนะ หอมกล้วยหอมทองละมุนในปากจ้ะ เอาน้ำผึ้งเนาะจ้ะ อยู่นี่เพิ่นเอิ้นโฮนิก ราดไปแล้วก็ทานคู่กับกาแฟ เยี่ยมเลยจ้ะเพื่อนๆ ลองเบิ่งนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น้ำเสริมมาเนาะจ้ะ เบิ่งคลิปเดียวได้สองเมนูนะคะ จ้ะเพื่อนๆ มาจ้า เมนูเปาะเปี๊ยะเนาะจ้ะเพื่อนๆ ไส้ทะลักจ้ะ น้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มสองชนิดนะคะ น้ำจิ้มที่เห็นอยู่นี่คือ เป็นน้ำจิ้มขวดสำเร็จรูปนะคะ แต่เปาะเปี๊ยะนี่น้ำเฮ็ดเป็นสองอย่างเนาะจ้ะเพื่อนๆ อยู่เมืองนอก ผู้ใดว่าสบายจ้ะ จะกินอิหยังเฮ็ดเองเลยจ้ะ จั่งได้กิน อันนี้เป็นเปาะเปี๊ยะกุ้งเนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งคือเสริมมาคือเป็นใส่แผ่นเปาะเปี๊ยะห่อกล้วยหอมทองนะคะ เพื่อนๆ ผู้ใดมักเฮ็ดกินเนาะจ้ะเพื่อนๆ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ รสชาติจะอร่อยดีจ้ะ ใส่ไส้หลายๆ จ้ะ ไส้ทะลักจ้ะ มาจ้ะ จ้ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เหมือนเดิมค่ะ นายแบบ ทำกินที่บ้าน ไส้ทะลักจ้ะเพื่อนๆ ดูความกรอบ แซ่บบ่
แซ่บครับ
<laughs> ฝรั่งลาวแซ่บครับ นี่แหละค่ะ เพื่อนๆ มาจ้ะ กินบ่หมดดอกจ้ะ แต่ว่าน้ำทอดเทื่อเดียวเลยจ้ะ กินแล้วเดี๋ยวจะแบ่งให้ ถามแฟนให้ลาวไปแบ่งให้หมู่จ้ะ เพื่อน อันนี้เป็นกล้วยหอมที่น้ำบอกเนาะจ้ะว่ากินกับโฮนิก หรือว่ากินกับน้ำผึ้ง หรือกินกับกาแฟก็ได้จ้ะ อันนี้เป็นกาแฟเนาะจ้ะ ที่สามีเพิ่นมักนะคะเพื่อนๆ เผื่อมีเพื่อนๆ ผู้ใดลองเฮ็ดให้แฟนทานเบิ่งจ้ะ
แซ่บครับ
มันกรอบจ้ะ กรอบแล้วก็ไอ้หอมอันกล้วยหอมทองจ้ะเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งเมนูจ้ะ ลองทำดูนะคะ